เกมนักสืบขี้ลืมหนึ่งคนที่เป็นนักสืบจะได้คำต่างจากเพื่อนสลับกันใบ้เพื่อหานักสืบ
3 2 1เริ่มใบ
มีสีขาว
ทำความสะอาดได้
เฮ้ย
ได้
ชนะคอน
บาง
มีเส้น
สามารถใช้มือฉีกได้
สีมินิมอล
ใช้เรียน
ใครเป็นคนต่างจากในนี้
แป้ง
อ่ะแป้งได้คำว่าอะไร
ทิชชู
ทุกคนได้
เฮ้ย
กระดาษ
แป้งแพ้ไปนะทุกคนได้1คะแนน
ทุกคนได้หนึ่ง
เกมนักสืบขี้ลืมหนึ่งคนที่เป็นนักสืบจะได้คำต่างจากเพื่อนสลับกันใบ้เพื่อหานักสืบ
บ้างเบล เริ่มครับ
เปรี้ยว
ไอแดงมันเป็นนักสู้
กินได้
มีลักษณะกลม
เบลจ้า
หาได้ในช่วงหน้าหนาว
ชอบอยู่ท้องทะเลเพราะมีคำว่าสลัด นี่
เฮ้ย
กินแล้วแก้มแดง
สุดท้ายแล้วฮะพี่เฟิร์น
ทำอาหาร
ใครแปลกปลอมนะฮะใครแปลกปลอมนะฮะใครแปลกปลอม
เฮ้ย
เปิด
สตรอเบอรี่
มะเขือเทศ
ทำไมคุณเอาแต่ฤดูหนาวแล้วอ่ะ
ใครชี้เร็ว
บอกแล้วว่ามันคาที่คา
เกมนักสืบขี้ลืมหนึ่งคนที่เป็นนักสืบจะได้คำต่างจากเพื่อนสลับกันใบ้เพื่อหานักสืบ
โอเคมาเริ่มพี่อันใบ้ครับ
กินกับชีสก็อร่อยนะ
อยู่ในจาน
โอ้กว้างมาก
โอ้ย
อาหารฝรั่ง
อิตาลี
รอบสองนะพี่อันครับ
ถ้าหักละเป็นเรื่อง
มีหมู
เป็นเส้น
ต้มก่อนกิน
2 1ชี้ อ่ะเบลได้อะไรฮะ
ในมักกะโรนี
เอ้ย อ้าวผิดสปาเกตตี้
สปาเกตตี้เหมือนกัน
เราโฟ
เกมนักสืบขี้ลืมหนึ่งคนที่เป็นนักสืบจะได้คำต่างจากเพื่อนสลับกันใบ้เพื่อหานักสืบ
มาแป้งเริ่มก่อนนะเริ่ม
มีโซ่
เป็นยานพาหนะ
ชอบล้อ
ฮะ ขับขี่
ต้องย้ายเขาทำได้
มีเกียร์
ใช้น้ำมัน
เปลี่ยนพรบถูกสุด
เปลี่ยนพรบถูกสุด
เหี้ยคำลับมากกูตามไม่ทันเลย
นะ
บิด
3 2 1ชี้
Yeah, boy.
สรุปเป็นพี่อั๋นนะครับ3 2 1พี่อั๋นนะ
มอเตอร์ไซค์ห่าง
มอเตอร์ไซค์ห่างทางลูกรัง
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
บอกแล้วว่ามันน่าจะเป็นจักรยานแล้วมันก็บอกว่า
แต่มันบอกแต่มอไซค์
ได้2ส่วนได้2พี่อั๋นได้3พี่อั๋นชนะครับ
You win.